สวัสดีครับ พอดีผมได้ถ่ายภาพนิ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไว้ครับ มันก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆครับ ปัจจุบันก็จะมีไม้ยืนต้นที่ผมลงมือปลูกเองกับมือครับ แล้วก็มีแม่ปลูกส่วนหนึ่งครับ เนี่ยครับ นี่ดงประดู่ครับ ก็มีต้นแดงต้นพยุงครับ ต้นสะเดา ก็ประมาณเวลาสี่ปีครับ ก็จะได้ต้นไม้สูงโปร่งประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ จริงๆมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยครับ นี่สี่ปีครับผม ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาครับ ก็ที่เปลี่ยนแปลงก็จะมีสระ สระโครงการครับ เนี่ยครับ สระโครงการ แล้วก็จะมีร่องตรงนี้เสริมที่ผมจ้างแมคโครเล็กมาขุดครับ กับขุดร่องข้างบนครับ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ จ้างแมคโครมาขุดกับร่องข้างล่างเมื่อกี้ ตอนแรกจ้างรถไถนามาวิ่งให้ครับ รถไถใหญ่ แต่ทีนี้ความลึกมันไม่ไม่ได้ครับ มันเก็บน้ำไม่อยู่ เนี่ยครับ เนี่ยฮะจะเป็นรอยรถไถวิ่ง เก็บน้ำไม่อยู่ครับ ก็เดี๋ยวมีโครงการของผมเองคือขุดมือครับผม ขุดมือทำร่องด้วยตัวเองครับ เนี่ยครับรอยรถไถวิ่ง เนี่ยครับโครงการขุด เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม